สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเลือกใช้ทังสเตนให้เหมาะกับการใช้งาน และการลับทังสเตนที่ถูกวิธีนะครับ
เรามาเริ่มจากทังสเตนสีแดงกันเลยนะครับ สีแดงนะครับมีส่วนผสมทอเรียม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะสำหรับงานเชื่อมโลหะทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่อลูมิเนียมและแมกนีเซียมนะครับ ต่อไปเป็นทังสเตนสีเขียวนะครับ เป็นทังสเตน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะสำหรับงานเชื่อมอลูมิเนียมและแมกนีเซียมนะครับ ต่อมาเป็นทังสเตนสีฟ้านะครับ มีส่วนผสมแลนทาเนตนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับงานเชื่อมโลหะทุกชนิดนะครับ ต่อไปเป็นทังสเตนสีทองนะครับ สีทองมีส่วนผสมแลนทาเนตนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับงานเชื่อมโลหะทุกชนิดนะครับ ต่อมาเป็นตัวทังสเตนสีเทานะครับ สีเทามีส่วนผสมซีเรียมนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับงานเชื่อมโลหะทุกชนิดนะครับ สามารถเชื่อมงานบาง เชื่อมอัตโนมัตินะครับ เชื่อมด้วยกระแสไฟต่ำได้ดีนะครับ
ต่อไปเราจะมาแนะนำการลับทังสเตนที่ถูกวิธีกันนะครับ ถ้าเราต้องการเชื่อมนะครับ งานเหล็กสแตนเลสนะครับ เราจะลับที่ปลายแหลมมุม สามสิบ องศานะครับ ส่วนใหญ่ทังสเตนที่เชื่อมงานเหล็กสแตนเลสนะครับ จะมีสีแดง สีฟ้า สีทอง และสีเทานะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการลับกันเลยนะครับ และถ้าต้องการเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ เราจะลับที่ปลายแหลมนะครับ มุม หกสิบ องศานะครับ ส่วนใหญ่ทังสเตนที่เชื่อมงานอลูมิเนียมนะครับ จะมีสีเขียว สีฟ้า สีทอง และสีเทานะครับ ที่สามารถใช้ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการลับกันเลยนะครับ